อ้าวกลับมาคุณพรพัฒน์โอ้ดูอลังการเลยวันนี้นะครับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะบุญผะเหวดร้อยเอ็ดปีห้าหกจะเริ่มขึ้นแล้วหนึ่งถึงสามมีนาคมนี้จัดยิ่งใหญ่เลยคุณนะครับดูสการตามมาหมดเลยวันนี้นะครับ
แต่ว่าเนี่ยดิฉันแปลงร่างเป็นสาวอีสานไปซะแล้ว
โอ้เหลือเออนี่นะ
ดูในมอนิเตอร์นี่เออ
ครับ
วันก่อนไปเป็นสาวลับแลวันนี้มาเป็นสาวอีสานเลยนะคะเรียกผ้าอะไรนะคะ
เออ โอ้นะครับ อืม
ผ้าผ้าเบี่ยงบุญนะคะเขาบอกว่าผลิตเป็นครั้งแรกด้วยนะคะใช้สำหรับงานบุญโดยเฉพาะสำหรับงานนี้เลยแสดงว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากคุณวิทย์
ครับ อืม ครับ ครับยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่าจัดมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับปีนี้ท่านผู้ว่าสมศักดิ์ขำทวีพรหมบอกว่าการจัดงานบุญผะเหวดนี่นะเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอีสานนะครับย้อนยุคสืบตำนานเรียนรู้อารยธรรมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบทอดส่งเสริมจารีตประเพณีแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของจังหวัดนะครับซึ่งที่อยู่อยู่คู่กับประเทศไทยจัดมาทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นสัปดาห์เดือนมีนาคมแล้วก็ปีนี้นะครับก็จะมีการจัดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมจะมีขบวนการยิ่งใหญ่มากเลยคุณพรพัฒน์นะ
เสาแรก ค่ะ ใช่ค่ะก็จัดที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะแล้วก็ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมนะคะก็จะมีขบวนแห่อัญเชิญพระอุปคุตพระราชทานอย่างนี้เป็นต้นนะคะไปที่เกาะกลางบึงพลาญชัยค่ะมีการแสดงศิลปินคืนถิ่นจะมีการกินข้าวปุ้นฟรีตลอดทั้งเมืองเพราะว่าเขาถือว่าเป็นงานบุญเป็นงานบุญมหาชาติของชาวร้อยเอ็ดเลยทีเดียวนะคะชมขบวนพเวทเข้าเมืองรอบบึงพลาญชัยด้วยค่ะแล้วก็นะคะวันที่สำคัญยิ่งก็คือวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมนั้นก็จะเชิญชวนในการที่จะมาร่วมงานบุญยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะฟังเทศมหาชาติแห่กันจอบกันหลอนทำบุญตักบาตรอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าไปนี่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเลยทีเดียวค่ะ
ครับ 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 อ้าวนะครับ ใช่ครับท่านผู้ชมดูภาพบรรยากาศก็ได้ในปีที่ผ่านมาคึกคักอย่างนี้พี่น้องประชาชนคนจังหวัดร้อยเอ็ดใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวพี่น้องทั่วประเทศที่ไปร่วมบุญผะเหวดก็จะทำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะมีความสุขมากไปกินข้าวปุ้น
ปั้นข้าวเหนียวใส่บาตรเลย ค่ะ เออ
ฟรีนะครับทั้งจังหวัดเอานะครับวันนี้มีไฮไลท์สำคัญนะที่จะมาอยู่ในห้องส่งกับเรา
ค่ะ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับได้มีการนำคณะที่จะมาแสดงคนแสดงคุณพรพัฒน์สำคัญที่สุดวันนี้เป็นอาจารย์เป่าโหวดนะครับที่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่สุดยอดของภาคอีสานขณะนี้อาจารย์ทรงศักดิ์ประทุมศิลป์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีพื้นบ้านเป่าโหวดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากับพร้อมลูกศิษย์วันนี้นะครับแชมป์สามสมัยของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณราเมศสุเรรัมนะคะเป็นแชมป์เป่าโหวตสามปีซ้อน
ครับ
หลายท่านนะคะที่อาจจะอยู่ภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะยังฟังเคยฟังแล้วล่ะนะคะเคยเห็นเขาเป่าโหวตแต่อาจจะยังไม่ลึกซึ้งเพียงพอนะคะวันนี้ต้องมาฟังเพราะว่าเพลงที่อาจารย์ทรงศักดิ์จะเป่านี่นะคะเป็นเพลงชุดฟ้อนโหวตซึ่งเป็นดนตรีเอกลักษณ์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นเพียงแค่การแสดงส่วนหนึ่งของงานบุญผะเหวดเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะดูให้เต็มตาแล้วเราก็ต้องไประหว่างวันที่หนึ่งวันที่สามมีนาคมนี้ค่ะ
อ่า ครับ อ่าครับ อ๋อครับ ครับ อ่า ครับ เชิญคณะลูกศิษย์อาจารย์นะครับเชิญเลยครับ
อ่าค่ะก็
ครับ ครับเราก็ลาแต่เพียงหนึ่งที่เลยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ